สวัสดีครับ AppDisqus ครับ ผม Joker Master ครับ วันนี้ผมจะมาแกะกล่อง IQ X Ken นะครับ i-mobile ครับ เป็นเรือธงรุ่นใหม่ของ i-mobile นะฮะ รุ่นนี้มีความพิเศษก็คืออย่างที่เขียนฮะ Made in Japan นะครับ เพราะว่ารุ่นนี้จริงๆแล้วมันคือมือถือของ Kyocera นะครับ แถมเป็นมือถือรุ่นใหม่ด้วยนะฮะ ที่ญี่ปุ่นก็กำลังวางจำหน่ายอยู่ครับ โอเค จะมาแกะกล่องให้ชมกันนะฮะ เปิดออกมาจะเห็นเจ้า IQ X Ken นอนอยู่นะฮะ ไม่รู้ว่าต่อไปจะมี IQ X Ryu หรือเปล่านะครับเนี่ย นี่ครับตัวเครื่องครับ แล้วก็แน่นอนครับ แถมซิมให้เราใช้นะฮะ เป็นของ i-mobile 3GX ครับ กล่องดูดีนะฮะเนี่ย มีฟิล์มกันรอยมาให้ด้วยนะครับ จริงๆแล้วอ่ะมันจะมีเป็นเคสมาให้นะฮะ เป็น hard case ฮะ แบบ crystal case ใสๆ แต่ว่า รู้สึกว่ากล่องตัวนี้จะไม่มีแถมมาให้นะฮะ แต่ว่าจริงๆแถมให้นะครับ ในชุดจำหน่ายจริง มีหูฟังมาให้นะครับ หูฟังก็เป็นแบบ earbud ธรรมดานะฮะ หน้าตาก็ค่อนข้างธรรมดาไปนิดนึงนะครับ แล้วก็ หัวปลั๊กครับ แล้วก็ มีสาย USB มาให้นะครับ ส่วนตัวนี้จะเป็นที่เกี่ยวซิมนะครับ ตัวนี้จะเป็นไม่ใช่แบบเข็มเจาะไม่ใช่เข็มจิ้มซิมนะฮะ แต่ว่าจะเป็นตัวเกี่ยว เพราะว่า พอเกี่ยวเข้าไปเนี่ยจะเป็นถาดซิม แล้วก็จะเป็นส่วนของ สำหรับใส่ micro USB สำหรับใส่ micro SD นะครับ จะเป็นตัวเกี่ยวอย่างนี้ฮะ เป็นพลาสติกอย่างนี้ครับ เกี่ยวขึ้นมา เนี่ยครับสำหรับตัวเครื่องนะครับ body จะเป็นพลาสติกทั้งตัวนะฮะ ด้านหลังจะเป็นโค้งฮะคล้ายๆหลังเต่า หน้าตาก็จะเป็นแนวมือถือญี่ปุ่นเลยครับ ครับ และเห็นปุ่มตรงนี้นะฮะ ปุ่มตรงนี้คือเป็นปุ่ม power ฮะ ตอนแรกผมก็งงเหมือนกันว่ามันคืออะไร จริงๆมันคือปุ่ม power นะครับ แล้วก็ ปุ่มเพิ่มลดเสียงครับ มันจะอยู่ตรงแถบบริเวณด้านหลังนะฮะ เพราะว่าขอบจอเนี่ย ขอบเครื่องเนี่ยบางมากๆครับ เนี่ยฮะ ขอบเครื่องบางมากๆ ส่วนด้านล่างเนี่ยจะมีเป็นที่ปิดอยู่เนี่ยคือสำหรับเป็นถาดใส่ซิม แล้วก็ เป็นใส่ micro SD card นะครับ หน่วยความจำรุ่นนี้ มันให้มาเยอะนะฮะ คือ 32 กิกนะฮะ หน่วยความจำภายใน แล้วก็สามารถเพิ่มภายนอกได้นะครับ ผมไม่แน่ใจว่าเพิ่มได้ 64 กิกหรือว่า 128 กิกนะครับ แต่คุ้นๆว่า 128 นะฮะ อันนี้ต้องดูที่สเปคกันอีกทีหนึ่งครับ แล้วก็อย่างที่เขียนฮะCPU นะฮะ เป็น 2.2 Quad Core นะครับ ก็คือเป็น Snapdragon 800 นะฮะ เป็นครั้งแรกของ i-mobile เลยนะครับ ที่มาจับCPU Snapdragon 800 แล้วก็เนี่ยฮะ waterproof นะครับ ก็คือตัวนี้รองรับมาตรฐานกันน้ำกันฝุ่นนะครับ แล้วก็มีระบบเนี่ยฮะ Smart Sonic Receiver สังเกตนะฮะ ตรงช่องหูฟังนะครับ มันจะไม่เป็นช่องหูฟังเลยนะฮะ มันจะเป็นแบบว่า เป็นกระจกปิดๆไปเลยอย่างเงี้ยนะฮะ ก็คือเป็นเทคโนโลยีของ Kyocera เองนะครับ ก็คือ เวลาเราฟังเสียงสนทนาเนี่ย มันไม่ได้ฟังผ่านอากาศครับ แต่ว่า ฟังผ่านแรงสั่นสะเทือน มันจะสั่นสะเทือนตรงกระดูกหูเรานะฮะทำให้เราได้ยินเสียงครับ อันนี้เก๋มากเลยนะฮะเนี่ย จริงๆมันเห็นว่ามีตั้งนานแล้วนะฮะ แต่ว่าผมเพิ่งมาเห็นครั้งแรกใน IQ X Ken นะเพราะผมไม่เคยจับมือถือของ Kyocera เลย โอเค แล้วก็รุ่นนี้รองรับ 4G นะครับ เนี่ยครับ รองรับ 4G LTE บ้านเราด้วยครับ แล้วก็รองรับ 3G ฮะ ตัวนี้ 3G ทุกค่ายนะครับ แล้วก็หน้าจอ 5 นิ้วฮะ เป็น Full HD ครับ 1080p ตัวนี้ใช้ Nano SIM นะครับ มาดูกันนะฮะ นี่ครับ กดปุ่ม power ก่อน ชิง เปิดหน้าจอมาแล้วนะครับ ก็ หน้าจอตัวนี้สวยนะครับ คมกริบเลยฮะ แต่ว่าจะอมเหลืองนะฮะ ต้องบอกไว้ก่อน หน้าจอ i-mobile IQ X Ken จะอมเหลือง แต่ว่าคมกริบครับ แล้วก็สวยงามดีฮะ เดี๋ยวนะฮะ ไม่ถนัดครับ ความลื่นไหลใช้ได้นะครับ เนี่ยครับ สังเกตเรื่อง UI นะฮะ UI นี่จะเป็นของ Kyocera เลยนะครับ ก็เลยจะไม่เหมือนกับ UI ของ i-mobile ทั่วไปอะครับ แล้วก็จะมีโปรแกรมเนี่ยฮะ เป็นการนับก้าวนะครับ จะมีโปรแกรมนับก้าวมาให้เราใช้ด้วย ซึ่งเดี๋ยวนี้ผมว่ามันเริ่มฮิตนะฮะเนี่ย โปรแกรมเกี่ยวกับการออกกำลังกายเนี่ย แบรนด์ใหญ่ๆก็เริ่มใส่กันมาฮะ ครับ เนี่ยครับ แล้วก็ในหน้าแอปนะฮะ จะเป็นแบบแนวดิ่งนะครับ จะไม่เป็นไปทางซ้ายทางขวาแล้ว จะเป็นแนวดิ่ง แล้วก็สามารถเลือกโชว์ได้ฮะ โชว์ทั้งหมด โชว์แบบเฉพาะฟังก์ชัน Communication Tool อย่างเงี้ยครับ แล้วความบันเทิงเงี้ยฮะ สามารถ เลือกได้จากด้านข้างเนี่ยนะฮะ แต่จริงๆแล้วเราดูทั้งหมดตรงนี้ก็ได้ครับ แล้วก็สามารถ add category ใหม่ได้ด้วยนะครับ คือให้เราเลือกแอปพลิเคชันเสร็จแล้วก็สร้าง category ใหม่เพิ่มขึ้นมาได้ครับ นอกจากนี้นะฮะ category เดิมๆเนี่ยเราสามารถเปลี่ยนชื่อแล้วก็เปลี่ยนไอคอนได้ด้วยนะครับ จากตรงนี้ฮะ แล้วก็อันนี้เจ๋งมากนะฮะ คือจะมีโหมด Display Simple Menu นะครับ อันนี้ก็คือว่าพอเราเลือกปุ๊บ แล้วกลับมาที่หน้า Home เนี่ย เดี๋ยวนะฮะ โทษทีครับ เนี่ยฮะ มันจะเป็นว่าพอเรากลับมาที่หน้านี้มันจะเป็นโหมดแบบว่าใช้ง่ายฮะ เนี่ยครับ จะมี e-serving setting รายชื่อ simple life อย่างเงี้ยฮะ จะเป็นแบบที่เราใช้ประจำเนี่ย จะมาอยู่ในหน้าเดียวเนี่ยฮะ ไปไหนไม่ได้ จะอยู่ในหน้าเดียวนะฮะ แล้วกลับมาหน้าแอปก็กดตรงกลางเนี่ย ถ้าเกิดต้องการใช้งานแบบธรรมดานะฮะ คือให้เลือกอันเดียวเนี่ย มันจะมีให้เลือกระหว่าง Display Simple Menu กับ Display Home Screen นะฮะ ก็คือแบบธรรมดา Home Screen ปกติ เลือกอย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้ครับ หรือจะเลือกทั้งสองอย่างก็ได้ ถ้าเราไม่ชอบ Display Simple Menu เนี่ย ก็เอาออกครับ จริงๆ โหมดนี้มันเหมาะสำหรับคนที่มีอายุนะฮะ เวลาเราซื้อให้กับคนเฒ่าคนแก่ใช้ หรือว่าพ่อแม่เราเนี่ยฮะ ก็สามารถใช้โหมดนี้ได้ฮะ จะทำให้ใช้งานได้สะดวกขึ้น โอเคครับ ก็มาดูที่หน้า การแจ้งเตือนนะครับ การแจ้งเตือนเนี่ยเราก็สามารถปรับตั้งได้นะฮะ อย่างเช่น ไปที่ตรงนี้ฮะ ตรงโหมดตั้งค่านะฮะ จะมีตั้งค่าการเตือน ตั้งค่าโทรศัพท์ ตั้งค่าการเตือนก็คือ การตั้งค่าต่างๆ อย่างที่หน้าจอเนี่ย ก็เราสามารถตั้งได้ว่าในหน้าการแจ้งเตือนเนี่ย เราจะให้มาเปิดใช้อะไรบ้าง อย่างตอนนี้ที่ผมเปิดก็คือปฏิทินประจำเดือนนะฮะ เราสามารถเพิ่มปฏิทินประจำสัปดาห์เหนียว เหนียวนี่จริงๆแล้วมันก็คือ เหมือนกับ คล้ายๆกับ สมุดโน้ตนะฮะ เหมือนกับ Stick It อย่างเงี้ยครับ แล้วก็มีหน้า shortcut นะครับ ก็คือพวก เนี่ยครับ ผมจะเปิดให้ดูนะฮะ อย่างเลิก เนี่ยครับ นี่มันก็จะมีเนี่ยฮะ shortcut เพิ่มขึ้นมา แต่ตอนนี้ยังไม่ได้ตั้ง shortcut นะฮะ ส่วนเหนียวเนี่ย <laughs> ก็คือ stick it นะฮะ พอกดเพิ่มปุ๊บก็คือการจดบันทึกต่างๆนะครับ ครับ แล้วเกิดต้องการเอาออกเนี่ยก็ไปที่หน้าเดิมเหมือนกันฮะ ก็คือที่ตรงนี้แล้วเอาออกให้หมดนะฮะ เนี่ยครับ นี่ฮะ ก็จะออกหมดแล้ว ส่วนที่ตรงนี้ฮะ ก็คือ Quick Toggle นะครับ สามารถตั้งได้เหมือนกันนะครับ เนี่ยครับ เนี่ยคือ Quick Toggle นะฮะว่าเราต้องการเพิ่มหรือลดอะไรบ้างนะครับ อันนี้ผมเพิ่มขึ้นมาเองนะฮะตอนแรกจะมีแค่ 5 แถวบนนะครับ นะครับ เราสามารถเอาออกได้ครับ มันเปิดได้สูงสุดก็คือได้10 ชิ้นนะฮะ อย่างเช่นเราต้องการเพิ่มก็กดตรงนี้เนี่ยฮะมันจะมี โหมด Quick Toggle ให้เราเลือกครับเราต้องการเปิดอะไรบ้าง อย่างเช่นเนี่ยผมก็เลือกละเลือก เนี่ยครับ ก็ตามนี้นะครับ สามารถเพิ่มและลดตรงนี้ได้ครับ ส่วนในการตั้งค่านะครับ การตั้งค่าโทรศัพท์เนี่ยหน้าตาก็จะเหมือนกับ Android ปกตินะฮะ เป็นการตั้งค่าธรรมดานะครับ เรามาดูก่อนนะฮะว่าตัวนี้ใช้เวอร์ชันอะไร เสียดายนิดนึงนะฮะ คือว่ารุ่นนี้ IQ X Ken ไม่ได้เปิดตัวมาพร้อมกับ KitKat นะครับ ยังใช้ Jelly Bean อยู่นะฮะ เป็น 4.2.2 เนี่ยครับ ตัวนี้มันจะมีตั้งค่า e-saving นะฮะ ก็คือตั้งค่าการประหยัดพลังงานนะครับ หน้าตาน่าใช้มากครับ ดูสวยงาม อย่างที่บอกฮะ ตัวนี้ROM มันไม่ใช่เป็น i-mobile เลยฮะ มันเป็น Kyocera เลย ครับ สำหรับการใช้งานเนี่ย ผมว่ามันลื่นไหลดีมากนะฮะ ก็สมกับเป็น Snapdragon 800 ครับ เรามาลองฟังเพลงดูเรื่องความบันเทิงดูนะฮะ ดูวิดีโอกันดีกว่าฮะ นะครับ ลองชมวิดีโอ สำหรับรุ่นนี้ก็รองรับ Full HD 1080p แน่นอนนะครับ ก็เล่นได้ลื่นไหลฮะ มาฟังเพลงกันดีกว่าครับ
になんてなれない。愛して愛されて
เสียงเพราะนะครับ เสียงลำโพงรุ่นนี้เพราะมาก แต่ว่าความดังยังไม่เท่าไหร่ฮะ ยังไม่ค่อยดังมาก แต่ว่าเพราะครับ จุดเจ๋งก็คือว่ารุ่นนี้รองรับระบบ Dolby นะครับ แล้วก็สามารถตั้งค่าเสียง Dolby เองได้ด้วยครับ ว่า จะเอาโทนเสียงแบบไหนนะฮะ เนี่ยครับ เดี๋ยวตั้งค่าให้ดูนะฮะ
だっていろんな場面が目に浮かぶの。素直に夢を見てた。幼かった私を悔やむわ。
Hey hey このままうつむいたままじゃ何も始まらない。いつも通りの笑顔も見たい。君ならすぐに次の出会いだから Kiss the sky 広い世界その足で踏み出し Make 未来
หานิดนึงฮะ พอดีผมก็เพิ่งเล่นเมื่อคืนนะครับ <laughs> เนี่ยครับ ระบบเสียง Dolby สามารถเลือกได้นะฮะ มี Movie Music แล้วก็ Custom นะครับ Custom ก็คือเราสามารถปรับแต่งเองได้นะฮะ
駅に走った
นะครับ
街の景色にさえもあの日を思い出す。まるで
นะครับ สามารถตั้งเองได้ครับ
涙こぼれる。電車の中で泣いた。笑われてもいいのよ。
เสียดายที่ว่าเครื่องเล่นเพลงเนี่ยเขาไม่ได้ปรับแต่งให้เป็นของเขาเองนะฮะ ก็เลยยังเป็นแบบเดิมๆของ Android แต่ว่าโดดเด่นขึ้นมาก็คืออย่างที่ว่าฮะคือเพิ่มระบบเสียง Dolby เนี่ยแหละครับ ก็อย่างที่เราทราบครับว่าตัวนี้เป็นมือถือ Made in Japan นะฮะคือเป็นของ Kyocera ครับ เพราะฉะนั้นความสามารถกันน้ำเนี่ยก็เป็นความสามารถคู่บุญของมือถือญี่ปุ่นอยู่แล้วนะฮะ เดี๋ยวมาชมกันครับ ขั้นแรกเดี๋ยวผมจะลองเปิด คลิปวิดีโอด้วยนะฮะ มือสั่นเลยทำไม ครับ ก็เอาคลิปไหนดีนะ เอาคลิปนี้แล้วกันนะครับ โอเคครับ ตอนนี้เล่นวิดีโออยู่นะฮะ จะมาจุ่มลงไปในน้ำนะครับว่ามันยังเล่นวิดีโอต่อเนื่องอยู่หรือเปล่า เวลาโดนน้ำเนี่ยน้ำนะครับ เห็นเลยนะครับ เอาแล้วนะฮะ อย่าลืมนะฮะ ต้องปิดฝาดีๆนะครับ สไลด์ i-mobile IQ X Ken จะมีพอร์ตเดียวนะฮะ อยู่ด้านล่างเนี่ยครับ ต้องปิดแน่นๆครับ ถ้าไม่แน่นนี่น้ำเข้านะฮะ แล้วส่วนพอร์ตตรงกลางจะเห็นว่าเป็นไมโคร USB นะฮะ อันนี้เขาเคลมแล้วครับว่าป้องกันน้ำได้ครับ น้ำไม่เข้า โอเค ปิดแน่นเลยนะฮะ ผมปิดแน่นเลยนะครับ ถ้าน้ำเข้าไม่รู้ด้วยนะครับ i-mobile <laughs> โอเค จะจุ่มแล้วนะครับ จุ่มแล้วนะครับ สาวๆก็ยังเล่นดนตรีกันอยู่นะฮะ แปลว่ากันน้ำได้นะครับ พูดจากใจฮะ เสียว น้ำนะครับ ก็กันได้นะฮะ ก็สรุปเป็นว่านะครับ สรุปไหมเอาขึ้นมากันดีกว่า นี่ฮะข้อดีของมือถือกันน้ำนะครับ ก็คือว่าเราสามารถ ล้างเครื่องได้ฮะเวลาเครื่องเหนียวนะครับ <laughs> หรือว่าเปื้อนคราบรอยนิ้วมือ หรือว่าเปื้อนคราบฝุ่นนะฮะเราลงน้ำล้างได้เลยครับ ก็สรุปว่ากันน้ำได้จริงนะฮะสำหรับ i-mobile IQ X Ken นะครับ สำหรับราคาของ i-mobile IQ X Ken นะครับ ก็จะอยู่ที่ 16,900 บาทนะครับ ก็ถือว่าเป็นราคาที่ค่อนข้างแรงนะฮะสำหรับ i-mobile เนี่ยเป็นครั้งแรกเลยฮะที่เขากล้าขายราคาขนาดนี้ฮะ ก็เป็นการย่างก้าวไปสู่มือถือระดับพรีเมียมนะฮะของ i-mobile สำหรับครั้งนี้ถามว่ามันสมราคาไหมก็ต้องบอกว่ามันสมราคานะครับ เพราะว่าชื่อชั้นของ Kyocera มันไม่ธรรมดาเลยครับ แล้วก็รูปทรงแล้วก็ความสามารถระดับ อินเตอร์ฮะมันเป็นญี่ปุ่นชัดๆนะครับ Made in Japan นะฮะก็ถือว่าน่าใช้มาก แต่ก็อยู่ที่ความเชื่อมั่นของผู้ใช้แล้วล่ะครับว่ารู้สึกยังไงบ้างกับมือถือของ i-mobile นะฮะ สำหรับ ผมแล้วเนี่ย ก็ต้องบอกว่า i-mobile ต้องเหนื่อยหน่อยนะฮะสำหรับการสร้างความเชื่อมั่นครับ แต่ว่าถามว่าน่าใช้ไหม สวยครับ น่าสนใจ สเปคแรงกันน้ำ หน่วยความจำ 32 กิก เพิ่มเมมได้ ผมว่าน่าลองนะ ยังไงก็ไปลองจับกันได้นะครับ แล้วก็งาน TME เดือนหน้าเนี่ย ผมว่ามีไปโชว์ตัวแน่นอน ก็ลองไปเล่นดูก่อนครับว่าชอบหรือเปล่าสำหรับ IQ X Ken ครับ มือถือ Made in Japan ตัวนี้ฮะ สำหรับความประทับใจแรกนะฮะผมจับแล้วผม ค่อนข้างชอบมากนะ เพราะว่ามันไม่ใช่ ขี้ๆอยู่แล้วฮะ มันคือ Kyocera ครับ มันคือมือถือแบบญี่ปุ่นนะครับ หน้าตาสวยงามมาก แล้วก็ลักษณะก็ Made in Japan ชัดๆเลยครับ ข้างหลังเนี่ยคือมารองรับแท่นชาร์จด้วยนะครับ แต่ว่าทาง i-mobile เนี่ยไม่ได้เอาเข้ามาจำหน่ายนะฮะ สำหรับรุ่นนี้ สำหรับ i-mobile บอกว่าประกันนะครับ ก็คือเวลาเสียเนี่ยเขาต้องส่งไปซ่อมที่ญี่ปุ่นเลยนะครับทำให้ระหว่างที่ซ่อมเนี่ยเขาจะมี i-mobile IQ X เนี่ย IQ X Ken เนี่ยให้คุณเอาไปใช้ก่อนที่บ้านเป็นเครื่องสำรองฮะรอเครื่องซ่อม แล้วก็การซ่อมเนี่ย รุ่นนี้ไม่สามารถแกะ body ออกมาได้นะฮะเพราะว่าเขาใช้ระบบสุญญากาศครับเพราะงั้นเวลาแกะ body เนี่ยก็คือ body ต้องแตกเลย เวลาคุณได้เครื่องใหม่เนี่ยคุณจะได้กรอบใหม่เลยครับแต่ว่าไส้ในก็ของเดิมนะฮะ นอกจากว่า มันจะเสียมากจนทั้งซ่อมไม่ได้ก็อาจจะต้องมีการเปลี่ยนเครื่องให้นะฮะ แล้วก็สไลด์โมบายตอนนี้เขาบอกว่า เวลารอซ่อมเนี่ยก็คือไม่เกิน 1 เดือนครับ ก็คือถ้าเกิดประมาณ 1 อาทิตย์เนี่ยถ้าเกิด มันต้องมีความคืบหน้าแล้วเขาบอกอย่างเงี้ยฮะก็คือจะมีการแจ้งเตือนให้กับลูกค้าว่าการซ่อมไปถึงไหนแล้ว แล้วถ้าเกิดรุ่นไหนเนี่ยที่ว่าขายมานานแล้วจนอะไหล่ไม่มีเนี่ย เขาจะให้เป็นส่วนลดค่าเครื่องซื้อรุ่นใหม่ครับ อันนี้คือที่ไปคุยมาในงานเปิดตัว IQ X Ken นะครับ โอเค ก็ขอจบการ review แต่เพียงเท่านี้ฮะ แล้วก็ รอชม review ในบทความได้เลยนะฮะ จะเขียนให้อ่านกันเร็วๆนี้ครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ